สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีมิถุนและลัคนามิถุน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ Believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ลดให้สองต่อ เนื่องจากครบรอบ หก ปีในอีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องนี้จึงได้รับอานิสงส์ไปด้วยนะครับ ในการลดครั้งนี้หก ในในวันที่นะครับ สิบถึงยี่สิบ พฤศจิกายน วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน เป็นวัน deadline แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้สองต่อ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเดือนที่ สิบสอง ของปี หรือเป็นเดือนสุดท้ายของ ปีนี้แล้วนะครับ มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด สาม ดวง ซึ่งจะมีนัยสำคัญคือดาวศุกร์เนี่ยย้ายราศีสองรอบนั่นเองนะครับ รอบแรกย้ายดวงที่สอง และรอบสองย้ายดวงที่สี่ ผู้ที่เกิดราศีมิถุนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนามิถุนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีมิถุนตรงนี้ อันดับแรกเรามาดูดาวประจำตัวกันก่อน คือดาวพุธ ซึ่งดาวพุธในเดือนนี้ไม่ได้ย้ายนะครับ ดูตรงนี้ไม่ได้ย้ายเนาะ แต่ว่าดาวพุธเนี่ยมันเริ่มโคจรแปลกๆในช่วงท้ายๆปีมาเนี่ย สังเกตดูดีๆว่าเหมือนย้ายเดือนเว้นเดือนย้ายเดือนเว้นเดือนเลยอะนะครับ ปกติดาวพุธเนี่ยเดินไวมาก ไวจนแบบอีกละ ต้องเจอ ต้องเจอนางทุกคลิปอะ ต้องเจอนางทุกเดือนอะ เออ แต่อันนี้คือหายเดือนเว้นเดือนอะ เหมือนกับอะไรก็ไม่เล่นซ่อนแอบหรือยังไงนะครับ คือ ปกติดาวพุธเนี่ยจะเดินเดือนละครั้งต่อหนึ่งราศีโดยเฉลี่ย แต่ตามจริงบางเดือน คือบางเดือนเลยนะ เจอเดือนนี้ เดือนหน้าเจอสองรอบ เจอเดือนถัดไปเจอหนึ่งรอบ เดือนถัดไปสองรอบอย่างเงี้ยก็มี คือแบบ นางเดินเร็วมากอะดาวพุธเนี่ยนะครับ คือแบบเดินเร็วจน น่าตกใจอะว่าแบบเจอทุกเดือนเลยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เหมือนเป็นคนคุ้นเคยแล้วเจอกันบ่อยๆอะนั่นแหละประมาณนั้น เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอตลอดนะครับ โอเค ก็อันนี้เมาท์มอยนางนิดนึงนะครับ ทีนี้เรามาดูกันในเดือนนี้นางไม่ได้เดินหน้านะ ก็ตกในเดือนอริเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาเป็นว่า หนึ่งธันวาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมครับ ดาวพุธก็ตกเรือนอริเนาะ ดาวดาวพุธเนี่ยเป็นดาวสองเพศหมายถึงไม่ได้ระบุเพศ ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายถึงอ่า อ่าอะไรนะไม่ไม่ใช่หมายถึงสาวสองอะไรแบบนี้นะครับ หมายความว่าเป็นหญิงก็ได้เป็นชายก็ได้นะครับ เออ พุธกับพฤหัสเนี่ยมันจะเป็นดาวสองเพศ หมายความว่าไม่ได้กำหนดว่าเป็นเพศอะไร จะเป็นชายก็ได้เป็นหญิงก็ได้ แต่ไม่ได้หมายถึงมีสองเพศนะครับ เออ ดาวสองเพศมันจะมีอีกคือราหูนี่ ตอนจริงมีหลายดาว แต่เดี๋ยวค่อย เราเรา เรายังไม่ถึงเวลาที่ต้องเรียนรู้ตรงนั้น แต่เอาเป็นว่าให้รู้ไว้ก่อนว่าเออเนี่ยอย่างดาวราหูเนี่ยคือสองเพศนะครับ แต่ว่าพุธกับพฤหัสไม่ใช่สองเพศ แต่เป็นเพศใดก็ได้ ดวงดาวมีเพศด้วยนะเอาไว้ดูเอาไว้ดูเพศของสิ่งต่างๆนี่แหละครับทีนี้เรามาดูกันต่อที่ ดาวพุธตกอริเนาะพุธตกอริระวังอย่างนี้ครับตนุอริตนุอริคืออะไรตนุอริคือหมายถึงอย่าทำตัวเองสุ่มเสี่ยงใน ใน สิ่งที่จะก่อปัญหาให้เกิดขึ้นอันนี้พูดพูดแล้วมันเข้าใจยากนิดนึงนะ คำว่าอย่าเอาตัวเองไปอยู่ผิดทิศผิดทางจะก่อเกิดปัญหาเนี่ยอันนี้เข้าใจยากมากเพราะอะไรรู้ไหมคนเราเนี่ยไม่รู้หรอกว่าตัวเองเนี่ยไปอยู่ผิดทิศผิดทางเพราะถ้ารู้ก็คงไม่มีคนล้มไม่มีคน เสียหายไม่มีคนโดนหลอกโดนโกงถูกไหมครับก็เพราะว่าไม่รู้ไง เออแต่มันยากนะแต่แต่คำพยากรณ์มันคืออย่างนี้เพราะว่า เออเอาตัวเองไปอยู่ผิดทิศผิดทางจะก่อเกิดปัญหาและบางทีไปก่อปัญหาให้ชาวบ้านได้ด้วย หมายความว่าอะไร อย่างบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยทำผิดเข้าใจไหมอย่างเช่น เอ่อ คุณเห็นกรณีพระปีนเสาไหมครับ เออ นั่นแหละ ยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าตัวเองทำผิดเออเพราะอะไร หนึ่ง ปีนเสาไฟฟ้าเนี่ยถามหน่อยเหอะ ขนาดเป็นคนปกติ คนสามัญธรรมดาชาวบ้านอย่างพวกเราเนี่ยปีนขึ้นไปก็ยังไม่ยังไม่ได้คือมันก็ยังผิดแล้วอะมันก็ไม่ใช่แล้วอะคือคนที่มีสติสตังอะ เขาจะขึ้นไปทำไม ยกเว้นเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องไปซ่อมบำรุงถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นคนปกติขึ้นไปทำไมไม่เข้าใจขึ้นที่สูงเนี่ยตกลงมาเจ็บบาดเจ็บแล้วก็ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วตัวท่านเองเนี่ยยังบอกว่าตัวเองไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนจริงเหรอผมยังเห็นใน สกู๊ปข่าวเขายังมี อ่าอะไรนะ พวก มูลนิธิต่างๆเนี่ยไปรอรับข้างล่างอยู่เลยเออแล้วบอกว่าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนจริงเหรอเออ คือเรียกร้องความสนใจเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ใช่กิจของสงฆ์ที่จะต้องไปทำแบบนั้นขนาดคนชาวบ้านธรรมดาทำยังไม่ยังไม่ถูกต้องเลยอ่ะเออน่าจะมีกฎหมายใหม่เนาะห้ามปีนถ้าปีนนี่คือผิดกฎหมายเลยอะ อะไรแบบนี้เพราะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนทำให้คนแตกตื่นทำให้คนตกตื่นตระหนกตกใจว่าอ่ะมีคนเมายาบ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันก็เป็นที่หวาดกลัวของชาวบ้านนะเนาะแต่ว่าอันนี้โอเคเราเข้าใจอยู่ว่าเป็นกรณีพระรูปนี้แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นอ่ะมันก็ตกใจไงว่าเออมีคนปีนเสาแปลว่าเมายาหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยคือเนี่ยมันก็ทำให้ชาวบ้านแตกตื่นได้อะไรแบบเนี้ยแล้วบอกว่าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนจริงเหรอครับเคยส่องกระจกดูตัวเองหรือเปล่าเออคือแบบชอบชอบบอกว่าตัวเองไม่ทำให้ใครเดือดร้อนตั้งคำถามก็แปลกๆคือ คือพระองค์พระรูปเนี้ยคือเพี้ยนหรือเปล่าคือคืออันนี้ไม่ได้ว่าพระนะแต่หมายความว่า คือเขาปฏิบัติไม่ดีจริงๆเราเห็นกับตาคือตอนแรกผมก็คิดอยู่นะสองแง่สองง่ามว่าเอ๊ะถ้าเราตำหนิติเตียนพระสงฆ์เนี่ยจะบาปหรือเปล่า แต่ผมว่าคนทำผิดอ่ะทำไมจะพูดไม่ได้งั้นเราก็ไม่มีสิทธิ์เตือนใช่ไหมครับหมายถึงว่าให้เขาทำได้ตามใจเขาทำผิดอะไรก็คือถูกหมดใช่ไหมเอามีดไปแทงคนตายก็ก็ถือว่าไม่ผิดใช่ไหมถูกไหมเออมันไม่ใช่ดังนั้นเนี่ยใครทำผิดก็ติเตียนได้หมดเพราะว่าอย่าง สมัยก่อนมีการเหยียบย่ำพืชผักเขาจึงให้จำวัดไงครับตอนเข้าพรรษาถูกป่ะเอออะไรแบบเนี้ยก็ก็ยังไงก็ยังไป ชาวบ้านเดือดร้อนก็ยังต้องไปฟ้องพระพุทธองค์พระพุทธองค์ก็เลยออกกฎตรงนี้มาว่าให้จำวัดอยู่ในช่วง ฤดูฝนฤดูที่มันเป็นการเพาะปลูกของชาวบ้านนะอะไรเงี้ยจะได้ไม่ไปเหยียบพืชพันธุ์ชาวบ้านของคนอื่นเขาให้มันเสียหายเพราะเขาเป็นคนให้ข้าว บิณฑบาตให้ ให้ข้าวให้น้ำดูไหมครับอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยเนี่ยก็ทำไมจะพูดไม่ได้ทำไมจะติติงไม่ได้ในเมื่อคนทำผิดก็ติได้หมดนั่นแหละผมว่านะความถูกต้องหรือหลักคำสอนเนี่ยคืออันดับหนึ่งเราอย่าเพิ่งมองว่าเป็นศาสดาเป็นใครก็ตามใครทำผิดก็คือผิด เหมือนกฎหมายอ่ะเขาบอกว่าขนาดกษัตริย์ยังโทษเท่าสามัญถูกปะดังนั้นเนี่ยทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมาย ทุกคนเราก็สามารถติติงใครได้หมดเพราะว่าทำผิดกฎหมายเออผมก็เลยคิดอย่างนี้ว่าบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ได้ติติงในสิ่งที่ผิดแต่เราติติงในสิ่งที่ถูกต้องนะครับและควรจะติติงด้วยเพราะว่า ไม่งั้นก็จะเกิดการแบบเลียนแบบทำกับทำซ้ำถูกปะอ่ะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคนไม่ถึงจะไม่พอใจอีกอะว่าพูดนอกเรื่องอ่ะต่อไปเรามาเข้าเรื่องต่อ ดาวเกตอ่ะดาวดาวพุธตกเลยอะไรอีกนิดนึงอีกนิดนึง คือระวังคำพูดระวังการสื่อสารระวังท้องไส้เวลากินเนี่ยกินไม่ได้ท้องไส้ไม่ได้หมายถึงป่องนะครับแต่หมายถึง กินอะไรเนี่ยระวังผิดสำแดงท้องเสียท้องอืดท้องเฟ้ออะไรเงี้ยก็ว่าไปหรือคำพูดครับระวังจะก่อภัยก็หมายถึงว่าคดีความระวังมันรอจ่ออยู่นะเพราะว่าดาวราหูในเรือนกัมมะ เพราะว่าราหูในเรือนกัมมะเนี่ยมันหมายถึงอ่าเราอาจจะอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือ คำว่ากล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงมันมีมากเกินไปมันมีความเสี่ยงอยู่ตรงนี้แหละมันเลยทำให้เราอ่ะอาจจะทำผิด แค่นั้นอะไร นอกลู่นอกทางผิด ผิดนู่นผิดนี่ไปนะครับและอย่างอีกอย่างหนึ่งคือดาวพุธตกอริก็คือคดีความและดาวพุธอยู่ในเรือนอังคารซึ่งหมายถึงคดีความด้วยเหมือนกันดังนั้นมันค่อนข้างชี้เป้าไปทางคำว่าคดีความมากเลยแต่ไม่ได้แปลว่าจะเกิดขึ้นง่ายๆแค่คุณระวังปากระวังคำสงบปากสงบคำหน่อยก็จบแล้วก็บอกแล้วไงอย่าเอาตัวเองไปอยู่ผิดที่ผิดทางแปลว่าอย่าพูดอะไรที่เขาเรียกอย่าพูดผิดการอย่าพูดอะไรที่ไม่ ไม่ถูกกาลเทศะอะไรแบบนี้ครับเพราะไม่งั้นจะนำความเดือดร้อนมาสู่เพราะดาวพุธเล็งมฤตยูและเล็งภพวินาศหมายความว่าอาจจะนำความเสื่อมมาสู่ตัวเราก็ได้เขาเรียกว่าหายนะเพราะคำพูดนั่นแหละเนี่ยเพราะมันมีดาวทั้งคู่เลยและดาวร้ายที่นะมฤตยูเนี่ยถึงมีพระหัสบดีเข้ามาช่วยก็ถือว่าอ่ะอย่างน้อยยังมีสติคิดได้อยู่รอดอยู่วิอาเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการ เส้นบางๆตัดวัวยังเหลือเยื่อใยที่ทำให้เราคิดได้แต่ก็ต้องระลึกนึกถึงให้ได้นะ อย่าอย่าถึงเวลาแล้วลืมนะไม่งั้น จบนะครับคือจบไม่ดีจบไม่สวยนะครับระมัดระวังนิดนึงนะ มันจะส่วนมากจะออกฤทธิ์ในคนที่ไม่มีความยับยั้งชั่งใจในพื้นเดิมชะตาเดิมอยู่แล้วอะนะครับ ทีนี้ เรามาดูที่ดาวเกตดวงแรกครับจะย้ายในเดือนธันวาคมเข้าสู่ราศีตุลวันที่สี่ธันวาคมหกเจ็ดดาวเกตอยู่ในเรือนปุตตะถือว่าดีเพราะว่า อ่ามันจะพลิกเขาเรียกว่าอะไร พลิกล็อกพลิกล็อกไปในทางที่ดีหมายถึง สมหวังขึ้นได้แต่อันเนี้ยเอา เขาเรียกว่าอนุมานทดในใจไว้ก่อนแต่ยังพยากรณ์อะไรไม่ได้เพราะดาวเกตไม่มีเจ้าเรือนนะครับจึงหมายความว่าอาจจะเกิดการพลิก แพลงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ก็ได้หรือความสมหวังเกิดขึ้นได้แต่อันนี้เราทดไว้ในใจก่อนเราจะไม่ทายแบบนั้นเพราะว่า มันมีตัวขัดแย้งเยอะเหมือนกันในเดือนนี้ก็เลยไม่คิดว่ามันอาจจะสมหวังอะไรได้ขนาดนั้นนะครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะสรุปให้อีกทีหนึ่งดาวศุกร์ดวงที่สองย้ายเข้าสู่ราศีมังกรวันที่ห้าธันวาคมหกเจ็ดดาวศุกร์เข้าสู่มังกรเป็นเทวีโชคก็มีข้อดีและข้อเสียเป็นทุกขลาภ ศุกร์เล็งกับอังคารก็เป็นคู่มิตรแปลว่า เงินอย่าดีเพราะลาภะกดุมภะได้เงิน นะครับได้เงินแต่ก็อาริกดุมภะเหมือนกันก็แปลว่า มีทั้งอาริมาอยู่เรือนกดุมภะและมรณะเล็งไปอีกก็คือค่าใช้จ่ายดังนั้นจึงหมายความว่าเงินดีนะแต่มีการใช้จ่ายค่อนข้างเยอะมีเรื่องที่ต้องจ่ายมีเงินที่ต้องเสียออกไปนะครับดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังเรื่องของภาวะการเงินฝืดเคืองเงินตึงมือขาดมือได้นะครับ แต่ไม่นาน ห้าธันวาคือวันพ่อถึงวันที่ ยี่สิบเก้าธันวานะครับ ต่อไป อาทิตย์ดวงที่สามเข้าสู่ราศีธนูวันที่สิบหกธันวาคมหกเจ็ดกลางเดือนอยู่ในเรือนปัตตนิเล็งราศีเกิดลัคนากำเนิดนะครับอาทิตย์มาจากเรือนสาชาตกเรือนปัตตนิดีครับสาชาปัตตนิแปลว่าการสื่อสารการพูดคุยการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาการ สื่อสารทุกชนิดไปตกเรือนปัตตนิก็แปลว่าหนึ่งเลย คุณจะมีเกณฑ์มีเพศตรงข้ามเข้ามาหามีการพูดคุยสื่อสารกันปกติเหมือนกับใครเริ่มต้นจากกัลยาณมิตรก่อนสอง อาจจะมีการเลื่อนขั้นเป็นลักษณะของการจีบกันแล้วก็เป็นแฟนกันได้นะครับอันดับสาม ขั้นเป็นแฟนแล้วอาจจะมีการ ขอแต่งงานเพราะว่า ดาวอาทิตย์มันไม่ได้มีตัวเล็งตัวกุมอะไรเลยในเดือนนี้แต่ว่ามีสาชาปัตตนิปัตตนิแปลว่าเซ็นสัญญา สาชาคือการพูดคุยสื่อสารก็แปลว่าอาจจะหมายถึงการแขกเกลือต่างๆก็ได้ด้วยดังนั้นจึงหมายถึงว่า เป็นการขอแต่งงานก็เป็นไปได้นะครับเออ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูองค์ประกอบอื่นๆอีกด้วยนะครับอย่างเช่นปุตตะเนี่ยเห็นไหมขอ หมายถึงเกิดความสุขขึ้นโดยเหมือนสายฟ้าแลบนะครับแป๊บๆมาเลย อะไรประมาณเนี้ยก็เลยหมายความว่าอยู่ๆก็มีแบบโดนเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอะไรประมาณนี้เวแบบนั้นก็เป็นไปได้นะครับ ลักษณะนี้แต่ คำพูดของเราก็ต้องระมัดระวังเวลาจะเอ่ยปากออกไปจะรับปากหรือจะไม่รับปากเนี่ยก็อ้อมๆซะบ้างอย่าพูดตรงๆจะเกินไปเพราะไม่งั้นจบเลยนะครับพูดตรงเมื่อไหร่ก็จบเลยหรือพูดไม่ดีก็จบเลยดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่า มันจะได้สานต่อไปจนถึงขั้นแต่งงานหรือไม่ก็ คือพยายามถนอมน้ำใจเพราะไม่งั้นจะก่อปัญหาก่อศัตรูนะครับ ทีนี้ โอเคดาวศุกร์ดวงสุดท้ายเข้าสู่ราศีกุมวันที่สามสิบธันวาคมหกเจ็ดเนี่ยตัวแปรที่ผมบอกว่าให้ดาวเกตตัวเนี้ย ทดไว้ก่อนอย่าเพิ่งคิดว่ามันพลิกไปในความสมหวังอย่างเดียว ดาวศุกร์เข้าเรือนสุภะศุกร์ตกมรณะตอนแรกเนี่ยเนี่ยมังกรเนี่ยเล็งกับอังคารเนี่ยมันเป็นเทวีโชคแล้วก็ศุกร์แปลว่าความสมหวังตกเรือนมรณะคือผิดหวังถูกไหมครับก็อันนั้นก็ว่าไปแต่พอเข้ามาวันที่สามสิบธันวาคมจนถึงสามสิบมกราคมโดยประมาณศุกร์อยู่ในเรือนสุภะมันถูกต้องมันหมายความว่าศุกร์คือความสุขสุภะคือความสุขแต่ ศุกร์เจอกับเสาเสาเนี่ยมาจากเจ้าเรือนมรณะมรณะแปลว่าผิดหวังไปตกเรือนสุภะก็แปลว่าความสำเร็จผู้ใหญ่เนี่ย เกิดความเสียหายเกิดความ เขาเรียกว่ามีปัญหากับผู้ใหญ่นะครับแล้วก็มรณะสุภะคือผู้ใหญ่เจ็บป่วยอีกต่างหากดังนั้นเนี่ยการพลัดพรากจากลาการไปยังต่างถิ่นแดนไกลคือพูดง่ายๆว่าต้อง ยุ่งยากออกไปแต่ก็มีความสุขถ้าออกไปมีความสุขหมายถึงการท่องเที่ยวนะครับมรณะสุภะ แก้ดวงด้วยการท่องเที่ยวมันจะแปลว่านี่ธันวาคมเป็นช่วงไฮซีซั่นช่วงฤดูหนาวขึ้นเหนือกันครับขึ้นเหนือขึ้นอีสานกันเลยไปเลยสนุกสนานเฮฮากันไปมีความสุขครับเดินทางไกลมีความสุขต้องทางไกลไม่ใช่ทางใกล้ ทีนี้พอดาวเสาร์เข้ามาปุ๊บ แล้วมีดาวศุกร์เข้ามาตาม มันจะเป็นพอเขาคู่ขัดแย้งแล้วทีนี้ ศุกร์กับเสาร์เนี่ยเคยได้ยินคำว่าศุกร์เข้าเสาร์แทรกเนาะศุกร์เข้าเสาร์แทรกคือวิชาอีกวิชาหนึ่งเรียกว่าวิชาทักษะนะครับ ทักษะเสวยอายุหรือมหาทักษะเสวยอายุนะครับอันนั้นคืออีกวิชาหนึ่งไม่ใช่วิชาโหราศาสตร์ไทยแต่เราใช้ในการประกอบวิชาโหราศาสตร์ไทย คืออย่างนี้ครับ ศุกร์เข้าเสาร์แทรกแปลว่าศุกร์เสวยอายุยี่สิบเอ็ดปีผมนี่แหละได้ดาวศุกร์เสวยอายุอยู่ในขณะนี้ แต่ยังไม่โดนเสาแทรกแต่กำลังจะโดนเสาแทรกอีกไม่นานดังนั้นเนี่ยผมก็ต้องพึงระวังตัวแล้วก็ต้องเตรียมพร้อมเตรียมรับแล้วก็เข้าใจดาวสองดวงนี้ให้มากๆศุกร์เข้าเสาแทรกเนี่ยมันแปลว่าศุกร์เสวยอายุยี่สิบเอ็ดปีจะเป็นช่วงขาขึ้นที่สุดของชีวิตจะเป็นช่วงที่มีความสุขและดีที่สุดเท่าที่เราจะมีได้ในชีวิตนี้ เพราะมันมีแค่ยี่สิบเอ็ดปีนะครับแล้วพอดาวศุกร์เสวยผ่านไปแล้วอ่ะมันก็จะเริ่ม drop ลงก็จะดีอย่างจันทร์เสวยอายุก็ยังดีนะครับพุธเสวยอายุก็ยังดีพฤหัสเสวยอายุก็ยังดีแต่มันดีไม่เท่าศุกร์อ่ะศุกร์มันดีที่สุดนะครับเพราะว่าอาจารย์ผมเนี่ยบอกว่าศุกร์มันดีที่สุดดังนั้นเนี่ย อ่ามันคือความหมายของดาวศุภะทีนี้ดาวเสาร์เข้ามาแทรกมันหมายความว่า ความทุกข์เข้ามาแทรกประมาณสองปีโดยประมาณนะครับดังนั้นเนี่ยต้องพึงระวังตอนสองปีนี้จะ เขาเรียกว่า มันพลิกหน้ามือเป็นหลังมือแต่ไม่ได้แปลว่ามีความสุขนะมีแต่ความทุกข์จะเข้ามาเรื่อยๆจะเริ่มมีความทุกข์เหมือนกับเป็นทุกขลาภได้มาเสียอย่างได้เสียได้อย่างเสียอย่างตลอดอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่ามันไม่ใช่ความสุขที่ยั่งยืนไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงมันสุขสุขดิบดิบเลยจึงเรียกว่าศุกร์เข้าเสาร์แทรกนะครับดังนั้นเมื่อเป็นประกอบคุณเนี่ยผมก็เลยยกตัวอย่างนี้มาให้ฟังว่ามันจะหมายถึงความสุขปนความทุกข์ความสำเร็จปนความล้มเหลวศุกร์กับเสาร์มันแปลว่าขัดแย้งก็แปลว่าความล้มเหลวหรือความไม่สมหวังนั่นเองดังนั้นอย่าทำตัวให้เกิดความคาดหวังเพราะจะทำให้เกิดความผิดหวัง นี่ไงตานุก็อาริอยู่แล้ว มันก็พร้อมอยู่แล้วว่ามันอาจจะผิดหวังได้ตั้งแต่แรกแล้วยิ่งมา confirm ว่าศุกร์กับเสาร์อีกเข้าใจหรือยังและราหูความอยากเนี่ยมันมากจนเกินไปทำให้เราอาจจะเกิดความคาดหวังขึ้นมากขึ้นแล้วก็ผิดหวังง่ายขึ้นดังนั้นเนี่ย ให้เราแก้ดวงทุกอย่างด้วยการปล่อยวางดาวพฤหัสบดีคือการเรียนรู้คุณค่อนข้างจะเรียนรู้น้อยไปหน่อยในช่วงนี้เพราะดาวพฤหัสบดีตกวินาศ ดาวพฤหัสบดีคือการเรียนรู้การศึกษาและความเข้าใจการคือประสบการณ์คุณเนี่ยยังอ่อนคือหมายถึงว่าช่วงนี้คุณด้อยลงไปนะจากการพัฒนากว่าเดิมดังนั้นเนี่ยคุณต้องพยายามใส่ใจในการพัฒนาเข้าไปตอนแรกอันดับแรกเลยต้องใส่สุมไฟเข้าไปในเรื่องของ passion ของดาวราหูก่อนให้ราหูเกิดความอยากขึ้นมาก่อนถ้าคุณไม่อยากคุณก็หมดอารมณ์เลยเพราะว่าดาว ลัคนาหรือราศีเกิดของคุณเป็นธาตุลมแปลว่าอารมณ์เป็นใหญ่ถ้าคุณไม่มีอารมณ์จะทำอะไรคุณก็สั่งเซ็งนะครับสั่งกระตายเซ็งกระ เซ็งจะตายอะไรเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยให้เราใส่ passion และ power เข้าไปใน ดาวราหูก่อนคือธาตุลมเหมือนกันให้ก่อเกิดความอยากขึ้นมาพอมีความอยากกระตุ้นละอ่ะเราก็เริ่มจะอยากทำละเริ่มอยากจะมี ทิศทางไปในทางที่พัฒนาตัวตนอะไรเงี้ยก็เกิดการเรียนรู้ต่อพยายาม ดึงดาวพฤหัสบดีขึ้นมาเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ตำแหน่งเนี้ยได้อย่างหนึ่งคือประสบการณ์หมายความว่าลองผิดลองถูกแต่เนี้ยมันจะลองผิดเยอะมันจะเจอผิดเยอะแต่มันจะได้ประสบการณ์ดังนั้นเราอย่าเพิ่งกลัวความผิดพลาดเพราะมันคือประสบการณ์ให้เรานำประสบการณ์นั้นมาแก้ไขตัวตนเพราะตนุอริเข้าใจหรือยังแล้วเราก็จะลดความคาดหวังลงพอเกิดไม่คาดหวังเสร็จก็ได้ผลตามความ เขาเรียกว่าเนี่ยดาวเกตจะพลิกให้เกิดความสมหวังได้โดยที่เราไม่เกิดการคาดหวัง สิ่งใหญ่จนเกินไปแต่ราหูต้องระวังเป็นดาบสองคมคือคาดหวังมากเกินไปกับ มีแรงที่จะก้าวต่อไปมันเป็นดาบสองคมเข้าใจไหมครับใช้ให้ถูกทางไม่งั้นคุณจะถูกทิ่มแทงด้วยดาวราหูเองหมายความว่าคาดหวังเกินไปก็ผิดหวังอะไปวนลูปเดิมเข้าใจหรือยังดังนั้นเนี่ยเส้นเงินแดงผ่าแปดนะต้องต้องรู้จักโลภพอเพียง โลภแบบพอเหมาะอย่าโลภจนเกินเหตุเพราะ มันไม่ได้เอื้อกับการคือมันเหมือนกับเราเราผ่านเกณฑ์นิดหน่อยอะครับสมหวังนิดนึงไม่ได้แปลว่าไม่สมหวังเลยแต่เราพยายามทำให้มันสมหวังได้นิดนึงแต่ไม่ได้สมหวังมากดังนั้นเนี่ยให้เราพยายามอยู่กับความสามารถของตน ทำ แล้วคิดแล้วก็คาดหวังตามความ สามารถของตนอย่าทำอย่าคิดเกินความสามารถของตนอย่าหวังเกินความสามารถของตนเพราะมันเป็นไปไม่ได้โลกใบนี้สอนให้รู้ไว้ว่าการกระทำสิ่งใดได้ผลสิ่งนั้นเรียกว่าเกิดขึ้นแล้วผลแห่งการกระทำก็จะเกิดขึ้นตามการกระทำดังนั้นเนี่ยเราหวังได้แค่นี้ครับไปทำความเข้าใจกันดีๆเนาะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นใจกับช่องช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ